ค่ะวันนี้พาทุกคนนะคะ มาชมวิหารบรรพตหมื่นสมเด็จนะคะ ที่วัดป่าหนองชาด ภาษาอีสานบ้านเท่ากับวัดป่าหนองสาดค่ะ ถอดรองเท้าค่ะ เราต้องถอดรองเท้าเข้าวิหารนะคะ โอ้ยสะอ่อนความงามของวิหารเพิ่นนะคะ วิหารที่สวยสดงดงามของจังหวัดมหาสารคามอีกวิหารหนึ่งนะคะ โอ้สาธุเด้อความงามของวิหารนี้นะคะ มีพระพุทธรูปทั้งหมดหมื่นนะคะหมื่นซึ่งเป็นวิหารที่สวยงาม วันนี้นำเที่ยวโดยคุณครูเต้าส่วนค่ะ สะเดาะเคราะห์ มีบุญภาบารมีค่ะได้เที่ยวชมวัดที่สวยสดงดงามขนาดนี้ งามอีหลีวิหารเพิ่นใครที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดมหาสารคามนะคะ วิหารนี้วัดป่าหนองหนองชาดนะคะ ตำบลหนองดอนเงิน อำเภอเชียงยืนค่ะ จังหวัดมหาสารคาม สวยสดงดงามมาก วันนี้อากาศไม่ร้อนเลยค่ะ
แล้วก็ร่วมทำบุญจะสร้างศาลา
หลวงปู่นะคะ รู้สึกว่าด้านหลังจะทำเจดีย์นะคะ ด้วยด้วยบุญพาบารมีนะคะ สวยสดงดงามมาก
เป็นเหมือนกันไหม มันไม่ชัด
ชัด ทำมาจากค่ะ เป็นหินแกรนิตนะคะ พระพุทธรูปที่ติดข้างฝาผนังที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ
เป็นพระสมเด็จใช่ไหม
เป็นพระสมเด็จทั้งหมดค่ะ เยอะมากนะคะ และพระประธานในวิหารบรรพตคือสวยสดงดงามมากค่ะ ถ้ามาจังหวัดมหาสารคาม และไม่ได้มาวัดป่าหนองชาด ถือว่าพลาดที่สุดในทริปนะคะ ช่วงโควิด นักท่องเที่ยวและก็สาเหล่าผู้สะสมบุญ เหล่าผู้ที่จะมาเที่ยวชมวัด มาทำบุญก็จะน้อยลง เพราะปกติแล้ววัดป่าหนองชาดนี่คือผู้เที่ยวชมเยอะมากนะคะ เรามาผู้ร่วมทำบุญเยอะมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมเจดีย์ด้านหลัง บรรยากาศดีมากค่ะ เจดีย์ด้านหลังนะคะ กำลังถม โอ้โห ที่วัดสุดยอด เริ่มฐานก่อสร้างไปแล้วนะคะ ขึ้นฐานเสาเอกเสาโท อื้อหือ คือบรรยากาศรอบบริเวณวัดคือดีมากอะ พระสมเด็จไม่ใช่ว่ามีแค่ด้านในนะคะ นอกวิหารก็มีค่ะ ซึ่งเรียงราย รอบวิหารนะคะ สวยสดงดงามมาก เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมวัดต่างๆในมหาสารคามเพิ่มเติมค่ะ